คนดังค่ะ คุณหญิงรฐาอย่างที่คุณผู้ชมรู้งานเยอะนะคะ งานโกอินเตอร์ก็มีงานในประเทศก็แยะค่ะ แต่แบ่งเวลาสำหรับครอบครัวเสมอนะคะ ส่วนหนึ่งการได้อยู่กับแม่น้อยโพงามนี่ก็เป็นเรื่องดีๆในชีวิตของเธอ แต่ล่าสุดค่ะ ทุกๆ ปีเนี่ยยังมีการจัด meeting ครอบครัวใหญ่ไปกว่านั้นนะคะ เป็นการดูแลแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆ ผู้พิการ บนใบหน้านะคะ งานนี้จัดโดยสภากาชาดไทยค่ะ ถึงเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็อบอุ่นใจคล้ายเป็นวันครอบครัวอีกวันสำหรับนักแสดงสาวหญิงรฐาและคุณแม่น้อยโพงามค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นการนัดหมายกันแค่ปีละครั้งค่ะ ที่สองแม่ลูกจะควงคู่กันมาร่วมกิจกรรมให้กำลังใจน้องๆนะคะ เป็นกลุ่มผู้ป่วยเด็กผู้พิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะค่ะ ชื่อกิจกรรมนะคะน่ารักน่ารักว่าสนุกสุขสันต์วันพบปะโดยสภากาชาดไทย ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 แล้วนะคะปีนี้ชวนเด็กๆและครอบครัวกว่า100 คนมาเที่ยวสวนสัตว์ด้วยกันบรรยากาศก็สบายๆแบบนี้ละค่ะ ซึ่งหลายครั้งที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆนะคะ คุณหญิงรฐาเนี่ยก็บอกเลยว่าคิดถึงตัวเองเหลือเกินค่ะ เพราะเธอเองก็ไม่ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบอะไรนักนะคะ แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาพอมองไปเห็นหน้าคุณแม่น้อย ชีวิตก็พร้อมที่จะเดินต่อค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าครอบครัวพี่หญิงเนี่ยก็คล้ายๆน้องๆนะเป็นครอบครัวที่อาจจะไม่ได้100%อาจจะขาดแต่ของพี่หญิงเนี่ยเป็นขาดในเรื่องของคุณพ่อคือพี่หญิงอยู่กับคุณแม่มาตลอดดังนั้นเนี่ยหลายๆครั้งที่เรามีปัญหาหรืออะไรเราก็จะมีกันอยู่2คนนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณแม่ทำให้พี่หญิงตลอดคือรู้สึกว่า ในเมื่อนอกบ้านเราอาจจะรู้สึกว้าเหวหรือเหงาแค่ไหนแต่กลับมาบ้านเราจะรู้สึกว่าเราจะมีอีกคนนึงที่พร้อมที่จะคอยเป็นห่วงเราพร้อมที่จะคอยให้กำลังใจเราในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้มันเป็นกำแพงสำคัญมากในการใช้ชีวิตของพี่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เหนียวแน่นกันมา6ปีแล้วค่ะดังนั้นก็อยากให้กิจกรรมแบบนี้มีต่อไปเรื่อยๆจริงๆเพราะว่า กำลังใจอะไรไม่เท่ากับคนที่มีปัญหาคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ช่วยกันสร้างกำลังใจช่วยกันแก้ปัญหา
ส่วนคู่นี้ค่ะเรียกว่าเป็นคู่หูคู่บุญก็ว่าได้นะคะ สาวมิ้นและหนุ่มรอน AF นั่นเองค่ะ มาคู่กันตลอดโดยเฉพาะงานบุญนะคะ สาเหตุไม่ใช่อะไรค่ะ เริ่มมาจากวันเกิดเนี่ยใกล้กันก่อนนะคะ ก็เลยมักจัดงานรวบยอดกันเป็นทีเดียวเลย ซึ่งงานนี้ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งช่วยประชาสัมพันธ์ทั้งกิจกรรมสุขสันต์วันพบปะ ที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวผู้ป่วยเด็กพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันค่ะ แล้วทั้งคู่บอกว่าขอเป็นกระบอกเสียงนะคะ สนับสนุนเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยเด็กกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมคะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยเปิดรักษาอยู่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้คือเราช่วยเหลือครับรับผ่าตัดให้กับเด็กๆที่ไม่มีเงิน นะอันนี้เป็นโครงการแรกที่เกิดขึ้นมาก่อนแต่ว่าอย่างโครงการพิเศษวันนี้คือนอกเหนือจากเรื่องของปัญหาทางด้านร่างกายแล้วครับมันมีเรื่องของใจไงที่เด็กๆอ่ะบางทีเกิดมาแล้วเขามีความไม่พร้อมแล้วเขาอยู่ในสังคมอะครับก็บางทีอาจจะมีการโดนล้อบ้างหรือว่าเขาก็รู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่เป็นปกติเหมือนคนอื่น
พ่อแม่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อแม่ครั้งแรกที่ต้องดูแลเด็ก ๆ แบบนี้ครั้งแรก เพราะฉะนั้นการที่คุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวได้รับการดูแลเช่นกันเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องดูแลลูกยังไง แล้วก็ พอมันมีการพบปะเกิดขึ้นอย่างเหตุการณ์อย่างกิจกรรมในวันนี้นะคะ มันทำให้พ่อแม่ของแต่ละบ้านเนี่ยได้รู้ว่า เรามีเพื่อนนะ
กิจกรรมสุขสันต์วันพบปะนะคะ เกิดขึ้นภายใต้โครงการชีวิตนี้ยังหวังค่ะ โดยศูนย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งแต่ละปียังมีเด็กๆที่รอการรักษาอยู่อีกราว 300 คนเลยค่ะ นอกจากเข้าใจแล้วนะคะ ดาราหลายคนก็บอกว่าเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลนี่ก็สำคัญที่สุดด้วยนะคะ ทุกปี